มื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาตามความฝันของแม่วาดนะคะ แม่วาดเขียนเลขไว้ ฝันว่าโดนยิงตายนะคะ แล้วก็มีคนอุ้มแม่วาดขึ้นรถนะคะ ทะเบียนรถกับเลขที่เขียนไว้ตัวเดียวกันนะคะ อายุก็ตรงกันนะคะ จะเป็นเลขตัวใดที่แม่วาดเขียนไว้ที่จะซื้อนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ
นี่ล่ะค่ะ
ขายของป่าของป่าค่ะแต่
<chuckles>
เอาดอกมาขายบ่พ่อเอาฮอดต้นมาขายพี่น้อง
บ่มีแนวขายเลยบ่ดอกกระเจียวมาขาย
มีคนซื้อบ่แม่ ถ้าเจ้าซื้อไปปลูกมันบ่
แม่น
ขายจังไดนี่
ปลูกเหน็บไว้หน้าบ้าน
โอ้เน้นไว้หน้าบ้าน
มา7 มัด 100 มัดละ20
นี่ เบิ่ง
ไปหมกเหน็บไว้หน้าบ้านมันก็งาม
แม่วาดขาย
บ่มีแนวขายของพี่สาว
ขายหวายขายส้มโอ
ของพี่สาว
แล้วของแม่วาดเดี๋ยวขายเห็ดหมดแล้ว
เออไม่ใช่เห็ด เลขรถคือออกเลขลาวคักแท้
แม่น 37
ฝันว่าเขาเอาปืนมายิงเจ้าของตาย
พันตะเฮิง
มันมื้ออันคืนนั้นวันพระวันใหญ่ก็สาก ไปยายก็สากเห็น
มือเขาสากวันที่7ที่ผ่านมาน่ะ
แม่นอันไปยายหาลูกแหม
จ้า
ยายว่าเอ้า มันจั่งใดไปยายค่ะไปยายก็สากหาลูก
เอาลูกแม่วาดตายแล้วบ่
อัน ตายอันคนหนึ่ง
เอา คนใด
มียิง อันตายคนหนึ่ง
เอาลูกแม่วาดมีจักคน
มีสองคนอีน้อยๆนี่บ่เป็นหยัง อีนั่นมันตาย อีเอื้อยมันน่ะ ตายได้หลายปี
อืม ก็เลยไปทำบุญให้
ทำบุญหา ทำบุญหาเลยว่า อัน อิหยังฝันว่าเขาเอาปืนมายิง ยิงนม
ยิงไผยิงแม่วาด
เออตายไหม อันตายบัดนี้อัน พ่อใหญ่อันนึงขายข้าวแตนนั่น
จ้า
มาอุ้มขึ้นทั้งรถรถเพิ่นก็ทะเบียน35อายุเจ้าของก็53
ฝันมื้อใดนี่
ฝันหลังอันยายเขาสากไหม มื้อวันพระไหม
มื้อยาย เขาสากวันที่ 7
แม่น วันพระ
ฝันหลังก็แสดงว่าฝันวันที่8
วันพระเลยยายก็สากมื้อนี้ยามคืน
ฝันเลย
แม่นวันพระ
เขาจะเอาปืนยิงแม่วาดตาย
แม่นยิงถือนมนี่ บัดนี้เล่นอันพ่อใหญ่อันที่อันขายข้าวแตนเลยมาโซมเอาขึ้นรถเพิ่น
รถเพิ่นทะเบียนตัวใด
รถเพิ่นทะเบียน รถเพิ่น47 4735แม่น
4735
แม่นเจ้าของอายุ
เพิ่นเอาปืนสั้นหรือปืนยาวยิง
อันจักปืนอิหยังอันเขายิงมาใส่หน้าอกใส่นมนี่เพิ่นเลยมาโจมแต่นม
แม่วาดอายุเท่าใด
53กัน1กันยา ครบรอบนี่
เอาอายุกับเลขรถมันคือตรงกัน
53จัก
รถคันที่เพิ่นโจมขึ้นน่ะแหม
นั่นแหละจักบ่รู้คือกัน
735แต่ว่าอายุแม่ 53
เออ บ่รู้คือกันแม่นอันฝันแล้วเลยว่าอันได้มาเบิ่งทะเบียนรถเพิ่น มัน735แต่อายุเจ้าของนั่น
53
ว่า53ว่าสิซื้อเลข753อยู่วันนี้คืนหลังมาเลยฝัน
จ้า
ว่าเขามายิงเจ้าของ
ก่อนจะฝันว่าโดนยิงนี่ได้เขียนเลขไว้บ่ คันเขียนเลขไว้แสดงว่าเลขเขาเขียนตัวใดไว้
ให้เขียนไว้ เขียนไว้อัน5 5 5 7โอ้753อายุเจ้าของไหม
เขียนไว้แล้วติเขาเจ้าจังฝันว่าเขาเจ้ามายิง
แม่น แม่นบอกยายนั่นว่ายายยายจะซื้อในเด้อทะเบียนรถเจ้านั่น753มันตรงกับอายุข่อยอายุข่อยวันที่1กันยาบัดนี้อีก2มื้อมาเลยฝันฮอดนั่นน่ะบอกเพิ่นซื้อเพิ่นเลยซื้อไว้บัดนี้เฮาเลยฝันว่าเขามายิงเจ้าของ
อ๋อที่แรกคิดจังใดจังบอกเพิ่นไปซื้อเลขรถเพิ่นบ่ทันได้ฝันว่าโดนยิงแม่นบ่
จ้า อัน บ่สิเว้าให้ฟัง คืนหลังวันหลังเลขออกนั่นฝันว่าไปหยังบุกับลูก ลูกสาวเลยว่าเอ้า อีแม่อันขนของขึ้นนั่น รถบัดนี้ เจ้าของเลยอันนั้นมื่นอีหยังบ่ล้มลง บัดนี้เลยว่าสิซื้อเลขอันอายุเจ้าของ 53บัดทีนี้เลยอั่นมื้อรุ่นมาย่างเห็นรถลากจอดอยู่อ๋อเลขเจ้าคืองามแท้
จ้า
ซื้อในเด้อ3553น่ะ
อืม
บัดนี้อีก2มื้อจะเป็นวันพระจังฝันฝันว่าเขามายิงเจ้าของตาย
อืม อืม
เลขมันยังเสี่ยงนี่ฝันแต่เคสนี่ ฟันนั่นทางนั่น ออก3ตัวเลย356ว่ามันเลขตัวเก่าเลยบ่ซื้อ
อืม
ไอ้ว่าซื้อเลขรถเราตี31ว่าซั่นไม่ชอบหนูชอบ08ปะนะ
อื
ออก 31นั่น
ม ถังน้ำแข็งเพิ่น356 เลขรถ31
แม่น แม่น
โอ้
แล้วถือ10 บาท เลยปะนะ บัดนี้มาเบิ่งเลขอันเลขออกแล้วยัง356มาเบิ่งแล้วมันเลขตัวเก่าบ่ซื้อ
เลยบ่ซื้อ
แม่นพ่อใหญ่เสี่ยงก็เฮ็ดได้ เลขเฮ็ดเขา356 365มันเลขตัวเก่า
ก็เลยบ่ซื้อ
บ่ซื้อ
หนูไปถามฮอดเรือนเลาว่าเลาบ่ฝันบ่ได้เลขมา
เลาเฮ็ด <laughs> เลาเฮ็ดเลข
โอ้ข้อว่าเลขตัวเก่าเลยบ่เว้า
เลาบ่บอก บ่แม่นเลาบ่บอกเลาเฮ็ดไว้
บ่
เลยว่ามื้อนั้นเลยว่าอั่นเอาเลขออก ตัวเก่าแม่56แล้วเลยเอาสมุดเปิดเบิ่งเอ้ยเจ้าคือบ่บอกข้อยเลยว่า
อืม
บ่เฮ็ดแล้วก็บ่สนบ่
แล้วงวดนี้ผีนาบ่มาบอกเราติ
บอกเขาถาม3ถุง50แม่20 บาทจ้า แม่สะอาดดีแม่นี่
เราขายของค่ะ
ถามมันเฮาแม่
51กับ80ให้เขียนอยู่บ่เขียนลงอยู่บ่
เขียน
มันเป็นเลขผู้ใด51
ยายตีไหมเขามายิงนมไหม
อ๋อโอ้ยิงนมเลยตี 51
แล้วตี ปืนกับ 8แล้วตีปืนนั่น8นมเป็น0 นั่นนะยายเฒ่าตี <laughs> อัน51นี่อันนั้น
กับ 80 อืมอืม 51นี่เป็นหยังเกาะ
อันนั้นพ.ศ.เกิดมาปัง
อ๋อเกี่ยวหยังกับมะปราง
ลูกสาว เกี่ยวอันมันนั่นฝันว่ามันนั่งไห้แม่ตายมันนั่งไห้
อ๋ออ๋อ
คือหวดก่อนนั่นฝันว่าเขามาขอมันแต่งงานมันออก51
อ๋อสรุปว่าอั่น
คันฝันเกี่ยวกับมันนี่มันชอบเลขออก51
อืม เพิ่นให้ลง753กับ80กับ51ฝันเป็นเรื่องเป็นราว
เลขรถออกดู
อืมเลขรถมันเป็น753อายุแม่วาดโดนยิงตายอายุ53
หา 3เป๊ะเลย
เอาพศเกิด
16
16
เกิด1กันยาเกิดพร้อมกันกับพ่อใหญ่เสี่ยง1กันยา
เพิ่นเอาปืนยิงนมยายบัดตีให้ 80 แล้ว
แม่นพ่อใหญ่เสี่ยงนั่น 52
น้องมาปางนั่งให้เฝ้าแม่น้องมาปางเกิดพศ51ให้หนูลงมีส่ำนี้แม่นบ่
อา
มี53กับ 80กับ 51
คัน ได้เลขพ่อใหญ่เสี่ยงน่ะสิโทรไปบอก
เพิ่นบ่ได้ฝันเห็นผีนาแม่นบ่เดี๋ยวนี้
เลาชอบเฮ็ด ว่างหั้นเลาเฮ็ดก็เป็นเลขตัวเก่า
ก็เลยบ่ซื้อ
เลาเฮ็ ดนั่นมันเป็นอันเลข365
คันเราเฮ็ดเป็นบ่ต้องฝันยากก็ได้ตัวซั่นน่ะเข้าฮอด3โตหั้งบ่ซื้อ
เอ้า อืมแม่น แม่นเห็นบ่ว่างหั้น852เลาเฮ็ดไว้เมืองเกิง
ก็ มันก็ตรงกันกับเลขผีนาเนาะเฮาบ่ได้จักบาทมันออกตามหลังเนาะ
852แม่น แม่นออกนำหลัง
พี่น้องเลขแม่วาด
ว่าเขาถามเจ้าฝันหยังบ่บ่ฝันบ่อันบ่ถูก มันบ่ถูก แต่ ซื้อแล้วบ่ถูก
เพิ่นเขียนเลขไว้ แล้วเพิ่นก็ฝันว่าโดนยิงตายนะคะมีแต่53อายุแม่วาดก็53นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
ลองเบิ่ง
หนูกินบ่เป็นคืออันนี้ล่ะเนี่ย
ลองเบิ่งงวดนี้
แกงบ่เป็นซ้ำ
ขัวใส่เนื้อหมู
กินบ่เป็นซ้ำ
ขัวใส่เนื้อหมู ขัวเนื้อหมูแหมๆแล้วอันนี้ลงขัวใส่
จ้า
แซ่บ เป็นยาไข้พำไหม
จ้า เลขอยู่ในนี่มี53มี80มี51มักตัวใดหลายกว่าหมู่เน้นตัวใดแม่
อายุเจ้าของน่ะ
เน้น53
แม่นฝันว่าเจ้าของ เว้ากันได้สองมื้อมื้อที่สองนั่นฝัน บอกแม่ค้าขนมนำแหน่อันซื้อแหน่เด้ออายุข้อยเอ้า แม่ใหญ่วาดคือให้ซื้ออายุเจ้า53ปีอั่นหลังเลขออกฝันไปหยังหมู่กับมาปางแหม
จ้า
บัดทีนี้อันเลยอยากซื้อเลข53บัดนี้พอมื้ออื่นมันเป็นมื้อยายก็สากนั่น
จ้า
เลยฝันว่าเจ้าของถูกยิงตาย นั่น
คิดว่าอยากซื้อเลขอายุเจ้าของคิดซื่อๆเหมือนมาฝันว่าเขาเจ้ามายิงตายอ๋อเลย
แม่นแม่น แม่น เราเขียนไว้แล้วนี่
เขียนไว้แล้ว
เขียนไว้แล้ว7 753บัดทีนี้ในฝัน อันฝันว่าเจ้าของถูกยิงแต่ผู้ชายผู้นั้นมาโจมขึ้นเทิงรถรถเพิ่นมันเป็น4735แหม มันตัวเดียวกันแหม
อ๋อ แน่ ตัวที่แม่เขียนไว้มันเป็น753ที่ว่าที่เพิ่นโจมแม่ขึ้นรถมันเป็น4735
4735 แม่น แม่น 473 4735โจมเรา
อ้าว โอ้โจมขึ้นรถ
อุ้ มแต่นมนี่แหม
โจเอาแม่บ้านขึ้นรถเพิ่นรถเพิ่นมันเป็น 4735
อืม เอาไปส่งโรงบาล
แม่มันก็ตัวเดียวกันกับแม่เขียนไว้ 753
บัดนี้มาบัดนี้เขาเลยว่าอีนี่ตายแล้วตายแล้วเอาไปส่งโรงบาลนะ
อายุก็53เลขรถก็คันหนึ่ง
อืม
อันหนึ่งเป็น753อันหนึ่งเป็น735 ถ้าเก้าแม่วาดฝันว่าเจ้าของตายมันออกอายุบ่ เคยฝันบ่
บ่เคยฝันว่าเจ้าของตายเดะ
บ่
บ่เคยฝัน
เพิ่งฝันนี่บ่เคยฝันจักเทื่อ
บ่
อ้าวขอบคุณแม่วาดหลายๆให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่วาดนะคะ
แม่น
เลขตรงกันอยู่นี่มี 5335นะคะ
เดี๋ยวมันออก เลขแต่เลขรถมอเตอร์ไซค์เจ้าของก็ อัน อิหยังเลข3057เนาะ มันก็เลขตัวเดียวกัน
อืม